เรียกว่าทำเอาบลิงชาวไทยนั้นถึงกับดีใจกันแบบสุดๆค่ะ หลังโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพของลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลลิสามโนบาล ปรากฏตัวที่สนามบินอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ พร้อมเผยว่าลิซ่ากำลังเดินทางกลับมายังประเทศไทย เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม โดยลุควันนั้นลิซ่าใส่ซีลินทั้งตัว บอกเลยว่าเท่มากทำเอาหลายคนนั้นละลายกันเลยทีเดียว ซึ่งการกลับมาประเทศไทยครั้งนี้ลิซ่าก็ถูกพูดถึงอย่างมากบนโลกโซเชียลว่าเป็นการเดินทางกลับมาร่วมงานอีเวนต์ใหญ่ในไทย เพราะแบรนด์แฟชั่นชื่อดังจากปารีสอย่างซีลีนกำลังจะเปิดตัว store แห่งใหม่ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน ซึ่งตอนนั้นหลายคนก็เดากันหนักทีเดียวค่ะว่าลิซ่าอาจจะมาร่วมงานในฐานะ Global Brand Ambassador โดยในช่วงที่กำลังเดินทางกลับมาไทยที่สนามบินอินชอนก็มีคลิปหนึ่งถูกเผยแพร่ออกมาจากแฟนคลับว่าลิซ่านั้นกำลังงอแง บอกว่าเจ้าตัวตั้งใจจะแต่งชุดให้ match กัน แต่เพิ่งสังเกตเห็นว่าตัวเองนั้นใส่เสื้อกับกางเกงคนละสี ทีนี้ก็หน้ามุ่ยเลยค่ะ เล่นเอาแฟนๆนั้นเอ็นดูกันยกใหญ่
아니 오늘 깔맞춤, 조심해. 깔맞춤 하는 줄 알았는데 이게 검정색이었어.
จนกระทั่งในช่วงบ่ายของวันที่ 13 ธันวาคม ลิซ่าก็ได้เดินทางถึงประเทศไทยในที่สุดค่ะ มีแฟนๆชาวไทยไปรอรับเยอะมากๆ ก่อนที่เธอจะโบกมือทักทายแล้วขึ้นรถไป หลังจากนั้นค่ะลิซ่านั้นก็พักยาว ไม่มีอัปเดตใดๆ จนกระทั่งในวันที่ 17 ธันวาคม หลายคนได้เห็นลิซ่าปรากฏตัวที่ร้านอาหารเจ๊ไฝประตูผี ซึ่งในอินสตาแกรมร้านอาหารเจ๊ไฝได้โพสต์คลิปนาทีที่ลิซ่าแบล็คพิงค์พูดคุยกับเจ๊ไฝอย่างเป็นกันเอง จากในภาพลิซ่าดูอ่อนน้อมมากๆ รวมไปถึงภาพบรรยากาศระหว่างรับประทานอาหาร ซึ่งมีทั้งลิซ่า คุณแม่ รวมไปถึงเพื่อนๆที่มากันหลายคน โดยได้มีการระบุข้อความว่าขอบคุณลิซ่าและคุณแม่ของเธอที่มาเยี่ยมเยียนพวกเรา และทำให้ค่ำคืนของเราสว่างไสวได้อย่างง่ายดายคุณเป็นทุกสิ่งที่แฟนๆคาดหวังไม่น้อย มีเสน่ห์ อ่อนน้อมถ่อมตน และมีรอยยิ้มที่ทำให้คนอื่นยิ้มตามไปด้วย คุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนตรงนี้ นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยว่าเพื่อนร่วมโต๊ะของลิซ่าแบล็คพิงค์แต่ละคนนั้นมีโปรไฟล์ไม่ธรรมดา อาทิอีวอนจู ลูกสาวของอีจายอง ผู้บริหารซัมซุงธุรกิจยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ อิมเซลยอง รองประธานของธุรกิจแดซังกรุ๊ปผู้ผลิตเครื่องปรุงรายใหญ่ของเกาหลีใต้ มาริสาเชวนนท์ผู้ก่อตั้งมูลนิธิเชฟแคร์ รวมไปถึงคิมซูอิน CEO และผู้นำเข้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนงชินในประเทศไทยด้วย มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายหลังจากที่ลิซ่านั้นกลับมาไทยค่ะ แต่ว่าจู่ๆนั้นก็มีข่าวเศร้าออกมาในช่วงวันที่ 18 ธันวาคมด้วย เมื่ออินสตาแกรม account หนึ่งได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวน้องแมวสุดที่รักของครอบครัวลิซ่าได้กลับดาวแมวไปแล้ว โดยโพสต์ดังกล่าวค่ะ เผยว่าถึงจะเตรียมใจไว้แล้ว แต่พอวันนี้มาถึงก็ทำใจไม่ได้อยู่ดี เมื่อวานเตอยังเป็นซานต้าน้อยอยู่เลย ขอบคุณที่อดทน อยู่รอเจอ รอลากัน จะรักและคิดถึงแฟนเก่าสุดหล่อตัวนี้ตลอดไป ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยอย่างมากค่ะ และล่าสุดวันที่ 19 ธันวาคม ลิซ่าได้ปรากฏตัวในงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Celine Store สาขาสยามพารากอนชั้น M ตามที่หลายคนนั้นคาดการไว้จริงๆ โดยลิซ่าค่ะได้ควงคู่มากับพระเอกหนุ่มพักบูกอม ที่บินตรงมาร่วมงานอีเวนต์ด้วยกันเป็นครั้งแรกในประเทศไทย งานนี้ค่ะเหล่าแฟนๆนั้นไปยืนต่อแถวรอเข้าห้างกันตั้งแต่ห้างยังไม่เปิด เพื่อไปรับจองพื้นที่หน้างานอีเวนต์กันเป็นจำนวนมากสำหรับงานในครั้งนี้ลิซ่าปรากฏตัวในลุคแม่เสือสาวในตาสวย โดยเสื้อแจ็คเก็ตลายเสือดาว สวมทับเสื้อแจ็คเก็ตสีขาว แต่งขอบระบายลูกไม้เข้ากับกระโปรงลายเสือดาว รองเท้าบูทยาว และสะพายกระเป๋าใบเก๋ ซึ่งเป็น total look จากแบรนด์ Celine ทั้งหมด และการที่มาในฐานะ Global Brand Ambassador มูลค่าลุคนี้ก็ย่อมไม่ธรรมดา เพราะเป็นชุดจากคอลเลคชันล่าสุด Women Summer 2024 ที่ยังไม่วางขาย ส่วนรองเท้าราคาอยู่ที่ 69,000 บาท และกระเป๋าราคาอยู่ที่ 83,000 บาท แค่ค่ารองเท้ากับกระเป๋าก็รวมไปถึง 152,000 บาทไปแล้ว โดยลิซ่านั้นยังคงเป็นตัวแทนสำหรับ Celine เธอนั้นคือภาพจำของแบรนด์ชิ้นนี้ ในยุคของเอดี้สลิมานไปแล้ว ทั้งคู่เริ่มต้นทำงานด้วยกันตั้งแต่ปี 2019 และลิซ่ารับตำแหน่ง brand ambassador อย่างเป็นทางการเมื่อปี 2020 นั่นเอง ซึ่งหลังจากเสร็จงาน Celine ในช่วงค่ำของวันที่ 19 ธันวาคม ลิซ่านั้นก็ได้เดินทางกลับไปในวันนั้นทันทีค่ะ โดยมีแฟนๆ ที่ไปรอส่งมากมายเช่นกัน โดยไฟล์บินของลิซ่าจะตรงไปยังปารีสค่ะ จะมีงานอะไรที่นั่นหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันอีกที ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของลิซ่าจากช่องเรานะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ